ไปแล้วครับผม จะใบเล็กจะใบใหญ่เราก็มีนะ Gigabyte H หกหนึ่ง M S สอง P แต่ นี่ มีร่องรอยการใช้งานเก่า เป็นประสบการณ์หรือ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองครับ ในการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหมือนกับการเก็บเลเวล ไปฟาร์มมาก่อนอะไรเงี้ย ผ่าน การต่อสู้มา Serial Number นี้ครับ นี่ได้ใบนี้เลย ใบเล็กๆ น่ารัก แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าห้า ใส่แรมได้สองแถว ใส่กับ ซี พี ยู Intel Gen สอง Gen สาม ครับ Flash BIOS เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้ว มีคนรับน้องไปดูแลแล้ว พอร์ตนี้ใครยังใช้อยู่บ้าง ผม จำไม่ได้เลยว่าเคยใช้ นี่ก็จำไม่ได้เลยว่าเคยใช้มันคืออะไร เนาะ พอร์ตอะไรวะ แต่อันเนี้ยรู้ว่าปรินเตอร์ แต่ไม่ได้ใช้เลย ไปครับ ฝาหลังตรงเป๊ะนะ ทาบก่อน อ้าว นาบ นี่ เป๊ะ อันนี้มาส่งด่วนอีกแล้ว พักนี้ส่งด่วนบ่อยมาก เมื่อวานก็ติดทำคอมลูกค้าทั้งวันเลย เลย ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพิ่มเท่าไหร่เลย หมดวันเลยอะ ส่งด่วนนะครับ ส่งด่วน ปึ๊บ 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 นี่ มีคนบอกว่าฟังคลิปแพ็คสินค้าแล้วหลับ นี่คือคลิปแพ็คสินค้าผมเอาไปกล่อมคน หรือนี่ หืม หรือนี่ ใช่หรือ เดี๋ยวไปเอาบับเบิ้ลเพิ่มก่อน อันนี้เอาไว้ข้างใต้ บับเบิ้ล มาแล้ว ห่อข้างมากไม่ค่อยได้เพราะว่า ระยะเว้นของด้านข้างอ่ะมันมีเหลือไม่กี่มิล แต่เราจะยัดในแนววางเฉียงอย่างนี้นิดนึง เพื่อให้ มันไม่ถูกกดทับเห็นไหม มันจะพอดีเลยแล้วมีช่องให้ ยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นก็จะทำให้สินค้าภายในปลอดภัย จริง แน่นไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ได้ ต้องแบบ พอดีอ่ะ แต่ด้านบน เราสามารถยัดของกันหัวท้ายได้อย่างสบายๆ นะจิบิ จิบิผู้รอบรู้ นี่ ฝากช่องจีบีไม่รู้ด้วยนะครับ คนติดตาม จะถึงจุดเป้าหมายแล้ว อึ๊บ นี่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti บทจะออก ออกเลยพร้อมกัน หมดเลย บทไม่ออกก็อยู่นั่นแหละ เป็นอย่างนี้ประจำ พอออกปุ๊บออกพร้อมกัน ลองเข้าไปตรงนี้ ลองก้น เดี๋ยวด้านบน ด้านนี้ด้านแนวยาวอีกหน่อยดีกว่า สักปืดหนึ่ง ประมาณนี้ พับสักนิดนึง ให้มันกระชับ เท่ากับรูปทรงของ ตัวสินค้า อ่ะ เห็นไหม ปึ๊บ ก็พอดีอ่ะ เฮ้ย อ่ะ นี่ สวยเลย แล้วก็ลองมาลองวางดู ชึง อ่ะ แล้วก็ดันด้านนี้ขึ้นมา เออ แล้วก็ ทำให้มัน มีแรงดันจากข้างใต้หน่อย แบบนี้ อืม ทรงตัวได้ นี่ก็กันด้านหัวเข้าไปอีก นี่ก็จะกันด้านหัวเพิ่มเข้าไป อันนี้ใหญ่ไปเว้ย ด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรา ตัดหน่อยนึง นี่ไง อ่ะ อืม อืม หัวท้ายเพิ่มดีกว่า หัวท้ายเพิ่มนะ เอ้ยอันนี้ อันนี้วางงี้ดีกว่า พอดีกว่า แต่ว่าเอา อันนี้มาวางหัวท้ายดีกว่า อันนี้ออกก่อน นี่นี่นี่ กันหัวท้ายเพิ่ม ประมาณนี้ ใช่ไหม เท่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บ จะได้นุ่มๆหน่อย อืม หัวหัว อันนี้ยาวไป นี่ แบบนี้สิครับ แน่นอน ประกบปิด อันนี้เลยมาประมาณ มิลหนึ่งอ่ะ ใช่ปะ หักไป หักมัน ให้มันโค้งมาอย่างนี้ มันจะพอดีกว่า ปิดได้พอดี เอาด้านนี้ไปอยู่ด้านนี้ดีกว่า กัน อ่ะ รอรับได้เลยครับ แน่นๆ แน่นๆครับผม ไป ซีน ส่งด่วน หมดอีกแล้ว หมดโคตรไวอ่ะ เอาใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา มาแล้วอันใหม่มาแล้วตึ้ง แกะก่อน เหนียวจังเลย เอ้ย เหนียวหนึบหนับ เออ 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 ไป ชิวชา แชบ ชึบซับซับปุ๊บปั๊บ เฮ้ย ชึบ ปึ๊บ ชึบ ปื๊ด ชึบ เรียบร้อยครับ รอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน
กลับไปรักกันทำไม
Gling Corporation เสมอมาครับ สวัสดีจ้ะ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา